โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยด้วยนะครับ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD และในวันนี้นะครับ เราจะมาเล่าเรื่องกันนั่นเองนะครับ ก็คือใช่ฮะ อย่างที่เห็นไปเลยนะครับ ผมรถล้ม <laughs> ก็ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับ ว่าผมไปทำอีท่าไหนถึงจะล้มได้ ก็จะเป็นไงก็เดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่า ไป let's go ก็ ก็คือนะครับ คือตอนนั้นผมแบบว่ากำลังดีดเลยนะครับ คือแบบว่าแบบอยากขับรถไงแบบ เรามันสายซิ่งนะ เลือดนักสู้นะครับ คือแบบว่าเลือดมันแรงนะครับ ก็คือแบบว่าผมเนี่ยเอารถป้ามานะครับ นะ คือผมแบบอยากขับรถไง เออ นั่นแหละ คือผมเอารถป้ามานะครับ เขาเหมือนออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปหาหมอหรือออกไปทำอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็เลยอ่ะเสร็จครับ เสร็จโจรฮะ ทำไง รถเสียบกุญแจไว้ มอไซค์เสียบกุญแจไว้ ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนดู อ้าว ไปเลยดิ
Nice.
ออกไปในซอยบ้านนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขับไปในซอยใช่ไหม แล้วมันจะมีบ้านหลังนึงเว้ย แม่งมีหมา นะครับ กำลังบิด บิดชิวๆเลย บิด จะเข้าไปแบบ เข้าไปวนในซอย อ่ะ แล้วก็เลี้ยวกลับ อ่า แล้วก็เข้ามาในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นอย่างที่คิดฮะ พอเลี้ยวออกไปฟึบ ตรงไปได้สักพักหนึ่ง หมาแม่งมาเว้ย หมาแม่งมาจากบ้านนู้นอะ เลี้ยวมา เลี้ยวทางตูดผม แม่งเห่า วู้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  ผม ผม ผมบิดอยู่งี้ บิดหันไปมอง หันไปมอง ปุ๊บ ปุ๊บ พอมัน พอมันมาใช่ไหม มันอ้อมหลัง อ้อมหลัง ผมหันไปดู หันไปดูฟึบ กูหันมาอีกที กูลงข้างทางไปเลยครับผม สุดยอดฮะ ผมจำได้เลย ผมขับอยู่ใช่ไหม มองหมามาแล้ว เฮ้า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  แล้วมันเลี้ยว เลี้ยวกลับหลังไว้เว้ย แล้วมันมาตรงนี้ เห่าเห่ายี่กูกลัวไง ผมกลัวไง ไม่รู้ทำไง บิด แล้วหันไปมอง แล้วพอเราเวลา เวลาคนเรามันมองใช่ไหม มันจะแบบว่า พอหันมาปุ๊บอะ มาปุ๊บอะ มันจะไม่อยู่ตรงๆใช่ปะล่ะ มันจะแบบว่า สมองมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลือดมันจะแบบ นั่นแหละ ผมไม่รู้มันกลไกยังไงนั่นคนเรานะครับ แต่ว่าคือผมแบบหันไปปุ๊บ หันกลับมา นี่ เรียบร้อยลงข้างทางพืด รถมันว้านอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าไม่ได้เจ็บมากนะครับ คือผมแบบว่า แค่เจ็บหัวเข่าสองข้างเลย <laughs> นะครับ ยังมีแผลอยู่เลย นี่ แต่ว่ามันนิดเดียวนะครับ เราเห็นปะ เนี่ยมันนิดเดียวมันเล็กกระต้อยนึงนะครับ อ่ะสมมตินี่คือรถนะครับผมขับออกมาฟึบขับออกมาแล้วก็เลี้ยวแล้วก็เข้าไปในซอยเข้าไปในซอยปุ๊บ เข้าไปในซอยปุ๊บใช่ไหม หมาบ้านบ้านนี้เว้ย ออกมา แล้วมันก็ไปอยู่ตามตูดผม แล้วผมทำไงอ่ะผมหันไปดูดิหันไปดูเฮ้ยหมามาแล้วกูลงเข้าข้างทางเลย เข้าข้างทางเนี้ยรถมันพุ่งตุ้มผมปังอย่างนี้เลย พอล้มปุ๊บ หมาหนีเลย เอ้า มึงทำกูล้มมึงหนีเลยนะท่านผู้ชมคือผมแบบว่า ใช้แรงทั้งหมดเท่าที่มีในตัวนะครับยกรถขึ้นมา แต่ท่านผู้ชมก็รู้มอไซค์มันหนักใช่ปะล่ะผมก็ ยกไม่ไหวคนเริ่มมาคน บ้านที่มีหมานั่นแหละออกมาออกมาช่วยผมและลูกเขาก็ออกมาเชงเง้อดูเนี่ย อย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้เลยจริงๆสองคน แล้วเขาก็ช่วยยกรถแล้วก็รถขึ้นมาได้ สิ่งที่รถเป็นคืออะไร รถถลอกครับ ข้างหน้า มันจะเป็นแฮนด์อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นไฟ แล้วก็เป็น พลาสติก <laughs> เรียกว่าอะไรวะพลาสติกอะ <laughs> อะไรไม่รู้อะนะแล้วมันจะเป็นแบบ แล้วก็เป็นคันรถใช่ไหมเออนั่นแหละ ตรงนั้นถลอกแบบ ถลอกแบบ ถลอกอะนะเออแล้วเขาก็ ยกรถขึ้นมาใช่ไหมแล้วพอเขายกรถขึ้นมาผมเลี้ยวผม ผมบิดออกมาเลยแล้วตา ตาผมเดินมางี้เว้ย ตาผมเดินมาเลยเดินจากในบ้านเนี่ยกำลังทำลาบอยู่เลยเดินออกมา เดิน ไม่พูดอะไรด้วยเดินนะครับแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ตีนะไม่มีใครตีเลยนะครับ ป้าผมก็ไม่ตีนะตอนรู้ว่าผมกลับมาผมเป็นอะไรอะตอนผมออกไปผมไม่บอกใครเลย ตาผมว่าไม่บอกตานั่งทำลาบอยู่ข้างหลังแบบ ห้าวไงไปเลยครับตูมเนี่ย บัม พอผมพอใครไม่รู้ป้าผมไม่พี่ผมไม่ใครก็ไม่รู้คนไปเล่าให้พี่โอปอฟังเขาบอกว่า เขายิงหมาตัวนั้นให้ตายไปเลย <laughs> เขาบอกว่าให้ผมบอกมานะครับว่าหมาตัวไหนทำผมล้มนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปยิงให้นี่ <laughs> แต่ว่าไม่จริงหรอกนะเขาพูดขำๆนะครับ เออนั่นแหละนะ <laughs> นะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ผมรถล้ม <laughs> คือมี พูดแล้วก็ขำ <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าว เดี๋ยวได้ กิน ขี้ <laughs> เฮีย เฮียเลยเนี่ย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้ายูฮู
สวัสดีครับ